ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านเด้อพี่น้องนะครับวันนี้ก็ นะครับวันหยุดของบ่าววาทีวันนี้บ่ได้ไปไสนะครับ ฝนตกเมื่อวานเบิดมื้อครับมื้อเช้าก็ตกมาแต่เช้านะครับวันนี้ก็ สายแหน่มีแดดออกมาก็เลย เอา งัว มาให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะครับออกมาโชว์โตจักหน่อย ครับออกมากินหญ้านะครับ อยู่ในคอกนะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศในคอกว่าที่นะครับวันหยุดนะครับบ่ได้ไปไสฝนตก ตกบ่นอครับทางบ้านพี่บ้านน้องทั้งหลายนะครับคอมเมนต์มาเด้อนะครับฝนตกบ่นะครับ เมื่อวานกับเมื่อคืนนะครับฝนตก ครับวันนี้พาพี่พาน้องมา เยี่ยมชมคอกว่าที่ครับหลายท่าน ติดตามช่องลูกข้าวเหนียวอยู่กับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับพี่น้อง นะครับวันนี้มีอยู่ เลี้ยงวัวอยู่4ตัวแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศเอางัวออกกินหญ้านะครับแดดออกแล้ว เนี่ยพื้นหญ้าก็ยังเปียกๆอยู่นะครับ ก็ยังเปียกๆเปียกน้ำอยู่ เช้ากับฝนตกปล่อยๆ แม่นี่ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาพี่น้อง วันหยุดเลี้ยงงัว ไปเบิ่งผ้าเบิ่งงัวไม่ของบ่าววาทีนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ บ่เห็นนะครับเมื่อเบิ่งคลิปนี้นะครับ หมักใหญ่ๆดีเด็ดนะครับ นี่ครับงัวตัวใหม่ในขอกบ่าววาทีนะครับซื้อแม่ดาวเรื่อง มาอัปเดตจังหน่อยแม่ดาวเรื่อง เป็นงัว ลูกผสมบรามันนะครับ ลูกผสมบรามัน พอเพิ่นกะ ตูมตามนะครับพอเมกันบรามันลอย นะครับถ้าท่านที่เล่นงัวในยุคสมัย เมื่อ น่าจะเกือบ10 ปีย้อนหลังนะครับตูมตามถือว่าเป็นพ่อบรามันที่ในยุคอเมริกันบรามันที่กำลังสอดแทรกเข้ามาในยุคฮินดูบราซิลนะครับ เจ้าตูมตามนะครับ พี่น้อง ออกมาจากคอกนี่ก็ ถือแดดนี่ไม่ต้องห่วงนะครับสีจัดเลย เป็นงัวที่ มีโครงสร้างลำตัวยาวหนาลึกนะครับ ลำตัวยาวหนาลึก ท้อง KF31 ครับจะเข้า6 เดือนแล้ว5 เดือนกว่านะครับ ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับ KF31 ในลำตัวยาวนะครับยืนดีๆกันเร็ว นะครับคอขา นี่ครับตัวพุ่นกับลูกเจมส์บอนด์นะครับ ตอนนั้นผสมเลยเด้อพี่น้องนะครับคลิปที่แล้วที่เว่าถึงว่าเป็นสัตว์นะครับ ผมใส่ CY096 ไว้นะครับ ใส่ CY096 เดี๋ยว นี่คอกสิมีงัวทองให้พี่น้องเดี๋ยวเบิ้งงามๆนะครับพี่น้อง ทันที อยากได้งัวทองไปเลี้ยงก็จะมาเบิ่งเอานะครับอยู่คอกว่าที่ก็ถือว่า เบิ่งครับ ก็เอาออกมาก็กินยาดีจังซี่แหละครับพี่น้อง งัวเลี้ยงมันบ้างก็ต้องผูกล่ามได้นะครับผมเอาออกมา ผูกไปข้างนอกประจำนะครับเพราะว่าเพิ่น เลี้ยงอยู่คอกผมก็จะมาคอกแต่เสาร์อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวก็เป็น พ่อเพิ่นเลี้ยงอยู่คอกนะครับผู้ครับพี่น้องอีก2ตัวนะครับก็มีลูกหุดตันแม่นั่นก็ลูกซีไว้นะครับอยู่ไกลๆพุ่นนะครับ มีอยู่4ตัว พื้นที่เลี้ยงก็ประมาณ ไร่หนึ่งนี่แหละครับพี่น้องเอาออกมาผูกมาลามแต่ผมก็มีสวนหญ้าอยู่นะครับท่านที่อยากเลี้ยงงัวก็ ลองวางแผนเอานะครับอยากจะเลี้ยงงัวก็อันดับแรกก็คือต้องเบิ่งแปลงหญ้าไว้นะครับ ปลูกไว้ก่อนก็ได้ครับจึงไปหางัวมาเลี้ยง ถือว่า จะได้แปลงหญ้าแล้วก็ดีสำบายนะครับไปเลี้ยงงัว ไม่ต้องไปหาหญ้าไกลบางเทื่อเฮาบ่มีเวลาได้เอาไปเลี้ยงอยู่ทงเฮาก็เอาไว้คอก ก็ใส่วิธีการเกี่ยวหญ้ามาให้กินก็ได้นะครับ ก็ โดนๆจัง มื้อใดว่างแดดดีๆเนี่ยก็เอาออกมา กินข้างนอกก็ได้นะครับกินหญ้าข้างนอกก็ได้ หางัวก็พยายามหางัวตัวที่ ผูกล่ามได้พี่น้องนะครับเอาไปผูกเอาไปล่ามเอา มา ผูกไว้ยามเฮาบ่ได้มีเวลาไปหาหญ้านะครับมีหญ้างามๆอยู่นี่ครับหน้าบ้านผมเองนะครับ ลานหน้าบ้าน ก็บรรยากาศบ้านสวนนะครับถือว่าเป็นความสุขของช่วงโควิดนะครับบ่ได้ไปไสวันหยุด ตลาดงัวผมก็บ่ได้ไปนะครับตลาดงัวบ่เปิดนะครับ กินหญ้าเก่งเลยครับผมก็ แม่ดาวเรื่องมาใหม่นี่แหละครับพี่น้องถือว่าเป็น ถูกใจเลย145อยู่ครับส่วนสูงกับ ของเพิ่นก็145อยู่ ผมอย่าเบิ่งถ่ายนะครับเป็นงัวที่ ถ่ายสวยนะครับตัวนี้ งัวที่ถ่ายสวยดีครับ ลักษณะการยืนเพิ่น นี่ครับพี่น้องถ่ายสวยนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง เป็นงัวที่มีไทยสวยล่ำขา หลังตรงงามนะครับเส้นหลังตรงเปี้ยนะครับ เบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง สุดยอดแล้วครับแม่นี่ติดท้อง ผู้ใดมาก็จะมาเบิ่งนะครับราคาผมก็เปิดไว้อยู่ 110,000นะครับ11นะครับ145เลยครับส่วนสูง อันนี้ลูกฮุตตันนะครับงัวสาว13 เดือนนะครับเป็นสัตว์เดือนรอบหนึ่งครับ13 เดือน เนี่ยมือนั้น เป็นสัตว์นะครับโค้มูนะครับก็เลย มาสังเกตอาการเมื่อแล้วเพิ่นเป็นสัตว์รอบหนึงแล้วครับเดี๋ยวงัวสมบูรณ์ก็จริงๆการเป็นงัวเป็นสัตว์บ่จำเป็นต้องผสมก็ได้นะครับเพิ่นก็จนกว่าจะฮอดอายุ ผมก็สิเป็นสัตว์จาก3 รอบผมถึงสิผสมนะครับ16 เดือน นะครับรอบแรกเป็นแล้วนะครับ นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ลูก ซีไว้นะครับ แม่เป็นกระทบฮินดูบราซิล แม่ใหญ่นะครับ เจ้าของเพิ่นเป็นงัวหัวโลนธรรมชาติ นะครับโลนธรรมชาติ แม่เป็น กระทบนะครับ เห็นแม่เพิ่นใหญ่ดีนะครับก็ถือว่าสำหรับผู้มักงัว ทรงสูงนะครับงัวทรงสูงงัว ตัวนี้ใหญ่นะครับสายกระทบไส้บรามันตัวนี้ก็บ่ผิดหวังนะครับ79ครับราคาห้องไว้ มาก็มาเบิ่งเอานะครับ งัวแม่นี่มัน16 เดือนแล้วนะครับพี่น้อง16 เดือนแล้ว นะครับ16 เดือนส่วนสูงก็145บวกนะครับ งัวทรงสูงใหญ่นะครับ มักหยอก เบิ่งครับพี่น้อง ให้เบิ่งกันยาวๆครับบรรยากาศคอกงัว นี่ครับมาเอาไปเลี้ยงนะพี่น้อง79นะครับเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งงัวเชื่องดีจับบายเลยเบิดครับพี่น้อง งัวผมเชื่องทุกตัวอยู่คอกนะครับโดยเฉพาะแม่ดาวเรืองนี่เชื่องครับ เป็นงัวที่จับอาบน้ำได้นะครับ ผมเอามาผมก็เอามาอาบน้ำนะครับวันนี้ฝนตกบ่ได้อาบให้เพิ่นอยู่ในคอกก็ นอนทับขี้นะครับมีห้อยอยู่นะครับ ออกมาจากคอกก็ งัวอยู่น้ำกันนะครับพี่น้องมัก นะครับ กูนี่เพิ่นอยู่คอกน้ำกันนะครับส่งถือกันเนี่ย กำลังหางัวทองมาเบิ่งเอาพี่น้องงามครับแม่นี่เป็นบรามันนะครับผมเลือดสูงครับพี่น้องบรามันถือว่าเป็น งัวที่มีกระดูกโครงสร้าง ดีนะครับ ลำยาวๆมาเห็นตัวจริงซะก่อนนะครับพี่น้องมาเห็นถ่ายเห็นเนื้อหนังเพิ่นแล้ว บ่ผิดหวังแน่นอนนะครับแม่นี่ สำหรับผู้ กำลังอยากจะเลี้ยงงัวก็ มาเยี่ยมมาชมของบ่าววาทีได้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็ลูกเจมส์บอนด์นั่นถ้าติดท้อง อันนั้นก็ถือว่าใหญ่นะครับ แม่เป็นกระทบ เดี๋ยวพาไปเบิ้ง ลูกเจมส์บอนด์ครับตัวนี้ กินหญ้าอยู่นี่ครับ ผมใส่ CY096 นะครับพอเพิ่นเป็นเจมส์บอนด์ TK007 TK007 นะครับ นี่ครับ แผล งัวสาวเป็นลัมปีเวลามันหายมันก็จะประมาณนี้แหละครับเป็นลัมปีหายแล้วนะครับ ตัวนี้ถ้าหายแล้วผมก็จะบ่ลงวัคซีนนะครับตัวที่บ่ทันได้ติดก็ต้องลงวัคซีนไว้ก็คือจังตัวลูกฮุตตันตัวลูกซีไว้นั่นจุ่มนี้จะ บ่ได้ติดนะครับผมลงวัคซีนไว้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็ถือว่า ลงวัคซีนไว้ทันนะครับ ในคอกผมเป็นอยู่ตัวเดียวก็คือแม่ ลูกเจมส์บอนด์นะครับตอนเป็นสาว ที่ผมลงคลิปไปก่อนนั่นนะครับที่เคย พี่น้องที่ติดตามก็คือที่จำได้นะครับ ตอนนั้นสีบ่จัดปานนี้พี่น้องนะครับตอนนั้นสีบ่จัดปานนี้ก็คือหายแล้วครับตอนนี้ก็ แผลหายก็ใส่เวลาอยู่กว่าจะ สะเก็ดหลุดต่างๆหลุด ก็ขึ้นเป็นสัตว์3 รอบได้พี่น้องผมบ่ผสมนะครับก็เป็นสัตว์3 รอบผมบ่ผสมเลยก็คือผมรอให้ ร่างกายแล้วกลับมาสมบูรณ์คือเก่านะครับ กลับมาสมบูรณ์คือเก่าก็รอบ4ผมก็ผสมเลยนะครับใส่ซีไว้ หมอก็มาตรวจระบบสืบพันธุ์ก็ดีทุกอย่างนะครับ ดีทุกอย่างนะครับมีความพร้อมก็ลุ้นว่าสิผ่านบ่นะครับ ตัวนี้ เอาคุณนะเชื่องครับ เบิ้ง <laughs> จับบายเลยงัว หันเชื่องมันกับผู้เลี้ยงก็สบายใจนะครับพี่น้องจับบายเลยเบิ้ง เห็นหลัง หนอกง่ายครับ สาย ช่วงไล่กว้างนะครับ ที่กสิปล่อยเลี้ยงประมาณผมเอาออกมาไว้กับประมาณ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่าก็เอาเขาไปกินยาแล้วนะครับหญ้าผมเกี่ยวจากแปลงหญ้าผมไว้แล้วนะครับ ผมเกี่ยวอยู่แปลงหญ้าผมมาเก็บไว้แล้ว หนึ่งกระบะรถไถแหละพี่น้องนะครับกระบะรถไถหนึ่ง นะครับ ในแปลงหญ้า <laughs> นั่นครับพี่น้อง อันนี้ก็รุ่นสาวหน่อยผู้ใด อยากเอาเด็กหน่อยไปปั่นก็มาเบิ่งเอานะครับอยู่คอก เลี้ยงมา บ่ได้แพงจากตัวหรอกพี่น้องนะครับ มักส่งสูงอันนี้คือว่าส่งสูงลูกกระทบนะครับ ว่าส่งสูงลูกกระทบ สำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่ง มีหยังก็คอมเมนต์สอบถามมาได้เด้อพี่น้องนะครับ งัวงามๆนะครับ กำลังอยากสิเลี้ยงงัวก็มีหยังก็สอบถามบ่าววาทีได้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสตลาดเปิดนะครับ แม่นก็สิไปเลาะเบิ่งนำคอกเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็หลายท่านสอบถามกันเข้ามาตลาดสิเปิดยามใดนะครับ รอจักหน่อยนะครับ ก็ทั้งโรคโควิดคนแล้วก็โรคลัมปีสกิน ถ้าเข้าที่ก็บ่น่าจะเกินเดือน 2 เดือนนี่ก็น่าจะเริ่มเปิดได้นะครับ พี่น้อง ก็สอบถามหลายๆตลาดเพิ่นมา สำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่น้องไปส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ